แก้มไป
งง
เออ ก็ให้งง
อ๋อ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกแล้วนะครับผมช่างหนุ่มครับมีวิธีจะดูยังไงครับว่าโป๊เต็มหรือยังมาครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ผมจะมาโป๊ชิ้นงานที่มีลักษณะรอยบุบนะครับผมว่าจะดูยังไงจะมีวิธีการยังไงที่จะโป๊ให้รอยบุบรอยยุบตรงนี้ให้มันเต็มนะครับไปกันเลยครับ ก่อนจะมาถึงขั้นตอนการโป๊เราก็ต้องขัดผิวหน้ากระดาษทรายให้ด้านแบบนี้ก่อนนะครับก่อนหน้านี้ผมได้ขัดเบอร์240นะครับคุณผู้ชมแผลนี้มันไม่ใหญ่นะครับในการโป๊รอบแรกนะครับผมเราต้องกดน้ำหนักแรงๆนะครับเพื่อกดให้สีโป๊เข้าไปยึดเกาะในเส้นรอยกระดาษทรายนะครับผมเพื่อว่าสีโป๊จะได้มีความ แน่นนะครับจะได้ยึดเกาะดีๆนะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมพอป้ายสีโป๊ หนึ่งนะครับกดให้แน่นนะครับแล้วก็รอบเดียวกันเที่ยวเดียวกันนะครับผมเราก็สามารถที่จะโป๊รีดทับได้เลยนะครับลักษณะจะทำแบบนี้นะครับผม2นิ้วนะครับผมเราจะวางค่อมแผลนะครับผมเราจะวาง2นิ้วให้ค่อมแผลเอาไว้นะครับแผลตรงนี้มันเป็นลักษณะบุบนะครับคุณผู้ชมเราจะวาง2นิ้วให้ค่อมแผลแล้วก็ลากผ่านลงมานะครับ ทีนี้นะครับสีโป๊นะครับมันก็จะถูกบังคับลงไปให้อยู่ในรอยบุบที่มันเสียหายอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูกันครับ นี่ครับผม บริเวณส่วนที่มันเป็นสีเหลืองหนาๆตรงนี้นะครับก็คือรอยบุบนะครับรอยบุบที่มันเกิดการเสียหายนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เราโป๊สลับข้างนะครับเมื่อตะกี้ลากลงนะครับรอบต่อไปเราต้องลากขึ้นทำไมต้องลากสลับข้างแบบนี้นะครับเพื่อนะครับเพื่อจงใจที่จะให้สีโป๊นั้นไปอยู่ในตำแหน่งที่มันลึกนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราลากข้างเดียวเนี่ยสีโป๊มันก็จะมากองอยู่ ในส่วนที่เราจบการโป๊นะครับแต่ถ้าเราลากสลับข้างกันแล้วนะครับสีโป๊มันก็จะเกลี่ยไปเต็มพื้นที่บริเวณที่มันเสียหายนะครับคุณผู้ชม อ๋อผมลืมบอกวิธีสังเกตนะครับผมว่าจะรู้ได้ไงว่ามันโป๊เต็มหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตรงนี้ให้ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ครับผม คุณผู้ชมสังเกตจุดดำๆที่อยู่บริเวณขอบสีโป๊นะครับก็คือถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ก็ให้คุณผู้ชมโป๊ถมในจุดที่เสียหายต่อไปนะครับคุณผู้ชมจนกว่านะครับหน้าสีโป๊เราจะเริ่มไม่เห็นขอบสีดำแล้วนะครับก็คือมันจะออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผม ก็คือแบบนี้มันก็เริ่มถมเต็มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับเราก็โป๊สลับไปอีกข้างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้เติมเต็มสีโป๊ได้เต็มทุกจุดนะครับผม เที่ยวหนึ่งลากลงเที่ยว2ลากขึ้นนะครับเที่ยวที่3เราก็อาจจะลากขวาหรือลากซ้ายก็ได้นะครับคุณผู้ชมเราจะโป๊ถ้าโป๊สี่ทิศได้ก็ควรจะโป๊ทั้ง4ทิศเลยนะครับ บริเวณที่มันเป็นแผลนะครับเป็นรอยบุบรอยยุบอะไรพวกเนี้ยมันจะถูกเติมเต็มได้โดยสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชม หัวใจหลักของการโป๊อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเรานะครับต้องพยายามไล่ขอบสีโป๊ให้บางเข้าไว้นะครับเพื่อเวลาเราขัดสีโป๊นะครับเราจะได้ขัดได้ง่ายนะครับผมเวลาเราขัดแล้วมันจะทำให้เราขัดได้เรียบขัดได้ไวขัดได้ง่ายนะครับคุณผู้ชมอย่าให้มีลักษณะขอบหนาขอบหนานั้นอันนั้นภาษาช่างเขาจะเรียกว่าโป๊ลักษณะเหมือนหลังเต่านะครับมันก็จะเป็นลักษณะนูนๆเป็นสันเป็นคูขึ้นมาลักษณะคล้ายๆหลังเต่าแบบนั้นน่ะจะทำให้เราขัดยากนะครับคุณผู้ชมต้องขอบบางเข้าไว้นะครับผม การโป๊แผลบุบแผลลักยิ้มนะครับก็ประมาณนะครับผม 2-3 มีดเท่านั้นก็น่าจะเต็มแล้วนะครับในลักษณะการทำงานโป๊งานปกตินะครับ 2-3 มีดเท่านั้นนะครับแล้วเที่ยวที่4เที่ยวที่5นะครับก็อาจจะเป็นการโป๊เผื่อขัดโป๊เก็บเรียบอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ในการโป๊แต่ละรอบนะครับเราก็จะขยับขอบวงสีโป๊ออกมาจากแผลเดิมสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อจะไล่ขอบให้บางนะครับคุณผู้ชมเราก็จะขยับออกไป รอบละ1เซน2เซนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือแต่ละรอบวง สีโป๊ของเราจะขยับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับตามจำนวนเที่ยวนะครับคุณผู้ชม แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับบริเวณที่มันเสียหายจริงๆนะครับตรงนั้นน่ะคือหัวใจหลักเลยที่เราต้องโป๊ให้มันเต็มก่อนนะครับอย่าให้ความสำคัญไปที่ขอบบางอย่างเดียวนะครับหัวใจจริงๆคืองานโป๊ก็คือโป๊ในส่วนที่มันบุบเสียหายให้ชิ้นงานมันเติมเต็มด้วยสีโป๊นะครับพวกขอบบางพวกนี้นะครับอย่าไปใส่ใจมากนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราโป๊ชิ้นงานจนเต็มแล้วนะครับเราค่อยมาไล่ขอบให้มันบางก็ได้นะครับผม ตอนนี้ผมโป๊เก็บเรียบแล้วนะครับลักษณะการโป๊เก็บเรียบของผมผมก็จะโป๊ให้มันเลยออกจากเส้นกระดาษทรายที่เราขัดสร้างเส้นไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นการบล็อกกระดาษทรายที่จะไปขัดโดนพวกผิวแลกเกอร์นะครับเพื่อป้องกัน การกัดกินของกระดาษทรายไม่อยากให้มันไปกัดผิวแลกเกอร์บางนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าแลกเกอร์บางเกินไปมันก็จะเป็นบ่อกเกิดของปัญหาสีย่นตามมานะครับผม ตรงนี้เป็นการโป๊เก็บเรียบเที่ยวสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม และนี่ก็คือหน้าตาชิ้นงานที่โป๊เต็มจนล้นขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับคุณผู้ชม ต้องล้นนะครับมันต้องโป๊ให้ล้นขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องขัดกระดาษทรายด้วยนะครับก็คือเป็นการโป๊เผื่อขัดนะครับมันจะเต็มจนล้นขึ้นมานิดนึงนะครับไม่เยอะนะครับนิดนึงเท่านั้นต่อไปก็เป็นการขัดเลยครับหลังจากที่เราโป๊นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับก่อนที่จะขัดได้นะครับคุณผู้ชม ผมทาผงถ่านไกด์โค้ดนะครับเพื่อให้เห็นความชัดเจนในการขัดนะครับแผลเล็กแค่นี้นะครับผมใช้กระดาษทรายเบอร์240นะครับผมก็เป็นกระดาษทรายของ TOA นะครับผมเป็นกระดาษทรายหน้าลักษณะผิวกระดาษทรายดำๆแบบนี้นะครับกระดาษทรายแบบนี้ถูกออกแบบมานะครับเพื่องานสีรถยนต์โดยเฉพาะนะครับคุณผู้ชมผมจะขัดตั้งสันตรงนี้ให้มันขึ้นมาก่อนนะครับผมจะขัดทีละหน้านะครับรถฮุนไดนะครับ N1 คันนี้มันจะมีสันตรงแก้มบังโคลนหลังอยู่นิดนึงนะครับ มันจะมีสันแล้วก็เราจะแบ่งขัดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะแบ่งขัดหน้าบนกับหน้าล่างนะครับอันดับแรกผมจะขัดหน้าใดหน้าหนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมจะขัดหน้าไหนก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะขัดหน้าล่างก่อนนะครับ ก็ขัดให้เรียบไปเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับตอนที่เราขัดหน้าใดหน้าหนึ่งก่อนเนี่ยสันนะครับมันจะยังไม่ค่อยตรงนะครับผม เพราะว่าเราขัดเรียบแค่หน้าเดียวนะครับ ก็จะได้หน้าเรียบมาแล้วหน้านึงนะครับผม จากนั้นผมก็จะทาผงถ่านข้างล่างไว้นะครับ เห็นไหมครับมันยังจะดูสันเบี้ยวๆอยู่นะครับผมเราต้องขัดอีกหน้าหนึ่งให้มันรับกันนะครับ แต่ตอนนี้ผิวหน้าล่างนะครับได้เรียบแล้วนะครับผมคุณผู้ชม จากนั้นก็ทาผงถ่านหน้าล่างทับไว้นะครับเพื่อให้เห็นความชัดเจนเวลาที่เราขัดตั้งสันขึ้นมานะครับ การขัดสีโป๊แผลเล็กๆแค่นี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบเลยนะครับเพราะว่า สีโป๊มันไม่ได้หนาแผลมันไม่ได้ใหญ่นะครับ240นี่ก็เกินพอแล้วนะครับผม นะครับขัดหน้าบนก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมขัดให้มันเรียบไปด้วยตั้งสันไปด้วยนะครับพยายามวางแผ่นอะคริลิกรองกระดาษทรายให้แนบกับชิ้นงานนะครับถูนะครับถูขัดให้เป็นลักษณะแบบเป็นแนวนะครับผมอย่า ทำแบบลักษณะขัดไม้ขัดเป๋ไปเป๋มานะครับพยายาม control ไม้ขัดให้มันตรงนะครับเพื่อชิ้นงานนะครับหน้างานจะได้เรียบและตรงนะครับผม ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมก็เล็งแสงสะท้อนดู ความตรงของสันหรือว่าเป็นพวกขอบสีโป๊นะครับผมว่ามันยังมีลักษณะ ขอบสูงไหมนะครับมีคลื่นมีอะไรไหมถ้าไม่มีแล้วก็เก็บเรียบได้เลยครับผมต่อไปผมใช้กระดาษทรายเบอร์320นะครับเพื่อจะเอามาเก็บเรียบอีกทีนึงนะครับแผลเล็กๆข้างบนนั้นผมจะขัดด้วย320เลยนะครับ ไปกันครับผม หลังจากขัดเบอร์320แล้วนะครับก็จะพับกระดาษทรายเบอร์320เก็บขอบอีกนิดนึงนะครับบริเวณขอบมันก็จะมีก้อนสีโป๊ที่เราโป๊เลยโป๊เกินออกมา เนี่ยครับคุณผู้ชมต้องตรวจสอบดูนะครับว่ามีคลื่นไหมสันตรงไหมนะครับถ้าไม่มีก็เก็บเรียบตามขอบได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็ใช้เบอร์600ลูบบริเวณรอบๆเพื่อจะพ่นสีรองพื้นต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็เพียงเท่านี้นะครับขั้นตอนการโป๊และขัดนะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นแผลเล็กๆเท่านั้นนะครับผม นี่ครับก็ใช้กระดาษทรายเบอร์320เก็บขอบนะครับหลังจากนั้นก็ใช้กระดาษทรายเบอร์600นะครับลูบบริเวณรอบๆเพื่อจะพ่นสีรองพื้นนะครับ ก็ใช้กับคู่กับฟองน้ำนะครับเพื่อจะปรับผิวส้มผิวเดิมนะครับให้มันเรียบเนียนนะครับ โอเคนะครับผมก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ลักษณะการโป๊แผลเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ลักษณะการขัดของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ถือว่าเอาประสบการณ์ในการทำงานด้านงานซ่อมสีรถยนต์มาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ พี่น้องนะครับมีอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าช่องทางนี้นะครับเป็นช่องทางเพื่อจะแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้ในงานซ่อมสีรถยนต์นะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะครับ เผื่อว่านะครับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่นะครับผมจะได้มีประโยชน์ในการรับชมในคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยได้ในคอมเมนต์นี้นะครับผม ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์เสริมนะครับความรู้ดีๆในช่องทางนี้นะครับ คอมเมนต์จากอาจารย์ทุกๆท่านนะครับเป็นประโยชน์กับผมและพี่น้องที่เริ่มฝึกหัดใหม่อย่างมากๆเลยนะครับผมขอขอบคุณไว้ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดวาจาใดไม่สุภาพผมช่างหนุ่มประธานสุธรรมาต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมคงต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอเชิญนะครับร่วมนะครับมาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์ด้วยกันนะครับทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแชร์ออกไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนรุ่นหลังนะครับคุณผู้ชมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ